อ่ะทุกคนมาพูดถึงตัวละครที่จะเข้าก่อนอย่างคูเปอร์นะคูเปอร์เนี่ยขายเท่าเซิร์ฟจีนครับ แปดพันสี่ร้อยแปดสิบแปด เหรียญกับ ห้าร้อยเก้าสิบแปด เพชร อันนี้อันนี้เท่ากันนะ อันนี้เท่ากัน skill แรกก็คือ skill ความฝันมายาก็คือ skill ไอ้นี่นะก็คือ skill สวรรค์ พอใช้แล้วอ่ะจะเข้าสู่สถานะหายตัวครับ แต่ว่ามันจะเป็นหายตัวแบบหายตัวไม่ตลอดนะ พอเราใกล้หนูว่าหนูจะรู้ครับ อ่ะมันมันจะรู้นะ แล้วก็สามารถที่จะไอ้นั่นได้ มันค่อนข้างจะพูดยาก ผมจะอธิบายไงดีอ่ะ เอาเป็นว่าคือเมื่อใช้แล้วอ่ะมันจะสามารถทำให้เข้าสถานะหายตัวใช่ไหม แล้วกดกดครั้งแรกหายตัวกดครั้งที่สองอ่ะมันจะเสกอ่าเสกบันไดออกมา หลังจากที่เสกบันไดออกมาแล้วเราพอพอเราขึ้นไปที่บันไดเราจะขึ้นไปบนสวรรค์ใช่ไหมครับแล้วมันจะมีจรวดบนสวรรค์กับมี item บางส่วนด้วยนะ แต่ก็คือถ้าเกิดว่ามัดบนสวรรค์น่ะหนูอ่ะจะกลับมาบนโลก แต่ว่าถ้าไม่เข้าไปช่วยหนูที่อยู่บนสวรรค์น่ะ ถึงเวลาเวลาหนึ่งหนูที่อยู่บนสวรรค์น่ะจะหายไปเลยจะหายไปเลยก็คือถูกกำจัดไปเลย เพราะฉะนั้นคนที่ถูกมัดบนสวรรค์แล้วกลับมาที่โลกก็ยังชะล่าใจไม่ได้ครับ ต้องหาโอกาสขึ้นบันไดสวรรค์กลับไปเพื่อทำการแก้มัดตัวเองบนสวรรค์อยู่ดี อะไรอย่างนี้นะเลเวลหนึ่งเนี่ยก็มันก็ในแหละยุ่งยากนี้มากเลย แบบหายตัวก็ได้เสกเสกบันไดเสกบันไดก็ได้ แล้วหนำซ้ำคูเปอร์หลังจากลงบันไดเนี่ยสามารถเลือกจุดลงได้ด้วยครับ ซึ่งถือว่าค่อนข้างเก่งเลเวลสองลด cooldown ครับเลเวลสามอ่ะตอนหายตัวอยู่อ่ะจะโดน damage เบาลงนะอ่ะประมาณนั้นสำหรับ skill สอง skill นี้ skill นี้ในภาษาไทยชื่อว่า skill ฝันกลางวันครับ ฝันกลางวันเนี่ยคูเปอร์จะนึกถึงอาวุธในใจครับ แล้วแล้วเวลาเรานึกอยู่อ่ะ <coughs> ก็จะสามารถกดซ้ำอีกครั้งเพื่อหยิบ item ชิ้นนั้นออกมาได้ โดยที่ของที่คืองี้ทุกคนตอนที่เราฝันกลางวันครั้งแรกๆอ่ะจะมีอาวุธออกมาให้เราเลือกเยอะมากเลย มันจะไม่ซ้ำนะ มันจะไม่ค่อยซ้ำแต่ยิ่งฝันกลางวันบ่อยเท่าไหร่ความหลากหลายในการเลือกอ่ะ สมมุติว่ามันมีลูกกอล์ฟมีปืนมีส้อม มีไม้ตีหนูสี่อย่างนะ มันก็จะสุ่มเสี่ยงสมมติเราหยิบไม้ตีหนูปั๊บไม้ตีหนูหายเหลือปืนลูกกอล์ฟส้อมถ้าเราหยิบลูกกอล์ฟปั๊บมันก็จะเหลือแค่ปืนกับส้อม ถ้าเราหยิบปืนปั๊บมันก็เหลือแค่ส้อม แล้วเราหยิบส้อมปั๊บมันก็จะแบบมันจะจะเหลือแค่อะไรสักอย่างมันจะหมด แต่ถ้าเกิดว่าเราเสกอาวุธบ่อยๆใช่ไหมมันก็จะหมดใช่ไหมวิธีแก้ก็คือให้กลับไปที่บนสวรรค์ครับพอกลับไปบนสวรรค์เนี่ยแล้วกลับลงมามันก็จะเป็นการ reset ของที่สามารถฝันกลางวันได้ใหม่ อ่า นี่คือวิธีการที่ใช้ skill ฝันกลางวันนะก็แล้วแต่ว่าจะใช้ยังไงเลเวลหนึ่งเนี่ยจะมีของปรากฏสามอย่างเพื่อกดเรียกหนึ่งครั้ง กดเรียกได้หนึ่งอย่างครับ อ่าเลเวลสองเนี่ยจะเพิ่มคุณภาพของ item ที่ฝันได้ อ่ะไอ item ที่ละเมอได้ อ่ะก็คือแบบ อ่าเลเวลหนึ่งอาจจะได้แค่พวกจานชามแก้ว เลเวลสองอาจจะมีพวกไม้ตีหนูหรือกับดักอะไรแบบนี้ อ๋อ แล้วก็ต้องกลับขึ้นสวรรค์อยู่ดีนะ เลเวลสามอ่ะจะเพิ่มจากสามอย่างเป็นห้าอย่างครับ แล้วลด cooldown skill ด้วยครับ อ่าเลเวลสามเนี่ยจะลด cooldown skill เห็นไหมเหลือเหลืออยู่สิบวิ แล้วก็เพิ่มของที่ฝันได้จากสามอย่างเป็นห้าอย่าง อันนี้คือทำให้ตัวคูเปอร์เนี่ยสามารถเสกได้มากขึ้น แล้วก็ไปที่ skill passive skill passive อันหนึ่งง่ายมากเลย ก็คือตีไกลจบไหมจบจบนะ passive หนึ่ง passive หนึ่งตีไกล passive สองวิ่งเร็วแล้วก็มัดเร็ว passive สามฟื้นเลือดเร็ว ง่ายไหม เป็นเป็น passive ที่อธิบายง่ายที่สุดในโลก ส่วนตัวผมแนะนำให้อัพ passive สองสวรรค์สองแล้วเสกของหนึ่งเลเวลหกควรจะเป็นอย่างนี้นะ ควรจะเริ่มที่สวรรค์หนึ่งก่อน ตอนที่เรา ตอนที่เราอยู่ในช่วงสำรวจถ้าเราอัพได้เราเราอัพประตูสวรรค์ก่อนเพื่อที่จะเปลี่ยนตำแหน่งของเราไปตำแหน่งเค้กก้อนต่อไปหรือว่าไปตำแหน่งของจุดที่เราจะไปไล่ตีหุ่นยนต์หนูอ่ะคือประตูสวรรค์อ่ะมันลดระยะเวลาได้มากๆเลย เพราะฉะนั้นประตูสวรรค์อ่ะต้องอัพก่อนเลเวลหนึ่งแล้วคุณจะอัพเป็น passive หนึ่งแล้วขึ้นเป็น passive สองก่อนก็ได้ หรือคุณจะอัพเป็นประตูสวรรค์สองก่อนก็อ่าสองก่อนก็ได้ หรือคุณคิดว่าประตูสวรรค์สองอ่ะที่ลด cooldown ห้าสิบวิหรือสามสิบห้าวิไม่สำคัญไม่เป็นไร คุณจะมาอัพเป็นฝันกลางวันหนึ่งก่อนก็ได้ แต่ส่วนตัวผมมองว่าที่เลเวลหกอ่ะคุณควรจะมีประตูสอง passive สองแล้วก็ฝันกลางวันหนึ่งอย่างน้อยนะ อย่างน้อยที่สุดนะ ฝันกลางวันสามเนี่ยไม่เออประตูสวรรค์สามเนี่ยไม่จำเป็นไม่จำเป็นเท่าไหร่ ส่วนอ่า passive สามเนี่ยก็ไม่จำเป็นเท่าไหร่ แต่พาสประตูสวรรค์สองลด cooldown สิบห้าวิสำคัญ ฝันกลางวันสองอ่า passive สองเนี่ยทำให้มัดไวอันนี้สำคัญสำคัญมากมัดไวมากจริง อ๋อนั่นแหละ ตามนั้นครับ แล้วก็อ่ะกิจกรรมต่อไปก็คือจรวดที่เข้าเป็นจรวดอันนี้ครับ อ่าจรวดอันนี้นะ จรวดอันเนี้ยชื่อว่าเก้าอี้พระราชวังขาย เก้าร้อยเก้าสิบแปด เพชร แต่ว่าในเซิร์ฟจีนขาย สามร้อยแปดสิบแปด เพชรก็ ก็ก็โอเคแล้วแต่เขาแล้วแต่เขา จรวดที่เข้าก็จรวดนี้เอ้ยอ่าหุ่นยนต์ที่เข้าก็คือหุ่นยนต์นี้ ก็ขาย เก้าร้อยเก้าสิบแปด เพชร แต่เซิร์ฟจีนก็ขาย สามร้อยแปดสิบแปด เพชร ก็โอเคแล้วแต่เขาแล้วแต่เขาตามนั้นครับตามนั้น
Yeah, boy.
ก็มีส่วนลดเหลืออยู่ เจ็ดร้อยเก้าสิบแปด เพชรก็ก็ก็แล้วแต่เขา <laughs> ก็แล้วแต่เขา <laughs> ผมไม่รู้ผมไม่รู้ ประมาณนั้นแล้วก็ skin ใหม่ของคูเปอร์จะมาพร้อมกันครับ ก็คือ skin ดายุกนักปราชญ์นะ เป็น skin นี้ ดายุกนักปราชญ์อ่า skin นี้ครับ skin นี้
我爱学习，学习使我快乐。
อ่า สอง เอส ก็ประมาณ
知识是精神食粮。
นี้สาม เอส
我爱学习，
ถ้าถ้า
学习使我快乐。
นะ ก็แล้วแต่ <laughs> ประมาณก็ต้องแล้วแต่เขา สาม เอส ก็จะดูหรูหน่อยประมาณนี้ อ่าเดี๋ยวผมจะไป test skill ให้แล้วกันไหนๆก็ไหนๆผมจะลองสร้างห้องโดยส่วนกิจกรรมธรรมดาอะไรพวกนี้ผมจะข้ามไปแล้วกันเพราะผมคิดว่ามันไม่น่าจะเป็นสาระสำคัญเท่าไหร่ทุกคนน่าจะรอดูได้แล้วก็ไม่ใช่สิ่งที่ต้องรู้แบบ
猫和老鼠欢迎你。
มันไม่ได้จำเป็นขนาดนั้นพี่พี่ว่านะอันนี้พี่ว่าเฉยแล้วแต่เราอะแล้วแล้วแต่แล้วแต่แล้วแต่มุมมองด้วย บางคนอาจอยากรู้ครับ
敌方机器鼠已入场。
แต่ว่ามัน มันเห็นภาพได้ไงโอเค อัพบันไดปั๊บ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 ขึ้นชึบ เห็นหุ่นยนต์หนูด้วยนะทุกคนเห็นไหม เนี่ยแบบมันแบบมันสามารถเห็นตำแหน่งของผู้เล่นอีกฝ่ายบนสวรรค์ได้ค่อนข้างได้เปรียบครับแล้วสถานะหายตัวไม่หมดด้วยนะ จนกว่าจนกว่าจะหมดเวลาของมันจนกว่าสถานะหายตัวจะหมดเวลาของมัน คือตีไกลเนี่ยมันมีผลกับชาร์จโจมตีนะมันไม่เหมือนกระบี่ทอมที่แยกการโจมตีเป็นสองอันนะ ชึบโอ้ย อายกลับมาโอปิง อาย ปิงไม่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 โอ้ my god
敌方已搬起奶酪，
เอ้ยเอ้ยเอ้ย อ้าว my god โอ้
敌方已搬起奶酪。
โอ้มันจุกมันจุกนี่ไงนี่ไงนี่ไงโดน การทรมานไม่มีผลนะทุกคน เอ้า
敌方已运走两个奶酪。
ความไวในการมัดถือว่าค่อนข้างเพิ่มมานิดหน่อยนะสำหรับ passive สองแต่ก็ไม่ได้เยอะถึงขั้นน่าตกใจขนาดนั้นครับ
敌方已搬起奶酪。
แต่ว่าการมัดบนสวรรค์อ่ะไม่นับครับไม่นับ
敌方已搬起奶酪。
ขอย้ำทีการมัดบนสวรรค์อ่ะทรมานไม่มีผลนะครับ จู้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 มาปั๊บ นี่นี่นี่นะข้อดีของมันตรงนี้แหละขอแค่มาตรงบันไดได้แล้วก็สามารถมามัดตรงจุดไหนก็ได้ที่เราอยากมัดโอเคลองทัด test นี่สิ
敌方已运走三个奶酪。
อันนี้เห็นทุกคนเห็นไหมอันนี้เราเห็นละ อ่า อันนี้อันนี้ส่องโดน Angel Jerry ครับ คือทรมานเลเวลหนึ่งที่เราจับอ่า Devil Jerry ส่องโดน Angel Jerry ผมกำลังจับเวลาอยู่
敌方已运走四个奶酪。
อ๋อทุกคนโอเค ไม่ว่าจะเป็นไม่ว่าจะเป็นจังหวะกำแพงหรือไม่ก็ตามครับถ้าเรามัดทั้งบนโลกแล้วก็มัดทั้งบนสวรรค์นะครับผมเลขเอ่อสองร้อยห้าสิบเนี่ยจะตีเป็นยี่สิบห้าวิครับก็คือสิบ สิบที่เราเห็นอะเลขสิบที่เราเห็นอะก็ตีเป็นสิบอ่าหนึ่งวินาทีเท่านั้นครับแล้วข้อดีของการมัดทั้งสองอย่างแบบนี้คือการดิ้นอะมันดิ้นแล้วมันได้มันได้เลขน้อยมากมันมันดิ้นได้แค่สิบอะซึ่งสิบมันมีค่าแค่หนึ่งวิเท่านั้นครับ อันนี้คือข้อดีของการมัดบนสวรรค์คู่กับคนบนพื้นโลกนะแต่ถามผมว่าคุ้มไหมผมบอกตามตรงว่าไม่คุ้มครับไม่คุ้มเลย ผมว่า passive หนึ่งกับ passive สองไม่ไม่เหมือนกันมากไม่ไม่ต่างไอ้ skill ฝันกลางวันเวลหนึ่งเวลสองไม่ไม่ค่อยต่างกันว่ะโอเคเหลือเวลาประมาณสิบวิครับ โอเค มาทุกคนสังเกตระยะระยะเนี่ยมันจะมีเตือนนะแต่เราต้องเข้าระยะนี้ก่อนครับเนี่ยเห็นไหม เนี่ยมันจะมีระยะของมันครับ
敌方老鼠被放飞。
อ่าโอเคทีนี้ Angel Jerry ที่เวลาด้านบนมันหมดปั๊บมันหายไปเลยครับมันหายไปเลยแล้วก็เรียบร้อยก็คือบังคับบินนั่นเองก็ถ้าเราโดนมาที่สวรรค์ยังไงก็ต้องตามขึ้นไปช่วยครับส่วนระยะหายตัวก็ประมาณเมื่อกี้อย่างที่ทุกคนเห็นนะ ก็ประมาณนี้ครับสำหรับ patch ใหม่ไม่มีอะไรมากครับสำหรับ patch ใหม่ก็คูเปอร์เป็นพระเอกใน patch นี้นะนี่นี่อ่ะเสร็จการนี้คือ คูเปอร์มันมัดไวก็จริงนะ แต่มันก็ไม่ได้ passive สองมันไม่ได้เห็นผลขนาดนั้นเท่าไหร่ แต่ถ้าคุณเอา passive สองมารวมกับฝีมือลึกล้ำเลเวลสามนะ ย้ำว่าเลเวลสามนะ สมมติเลเวลสามนะ มันจะทำให้การมัดอ่ะเร็วพอๆกับกระบี่ทอมที่ลำแล้วเลยมันมันเร็วมากจริง คือผมมาเซิร์ฟ test ในเซิร์ฟจีนไม่ได้เพราะว่าผมไม่มีไง แล้วก็เน้นเร่งจรวดเหยียบแถบยังไงก็จำเป็น แล้วก็ชาร์จโจมตีเป็นหลัก เพราะว่า passive หนึ่งมันเพิ่มระยะโจมตีมีผลกับชาร์จโจมตีด้วยไม่เหมือนกระบี่ทอม กระบี่ทอมถ้าชาร์จโจมตีฟาดไปดาบไม่นับนะ แต่ว่า passive หนึ่งของคูเปอร์มันคือการ์ดนี้ครับ มันคือการ์ดกรงเล็บยาวอ่ะมันคือการ์ดกรงเล็บยาวแต่ระยะเพิ่มเท่าไหร่บอกไม่ได้ มันไม่ได้บอก เพราะงั้นตอบไม่ได้ประมาณนั้น
ใครชอบคลิปวิดีโอคลิปนี้นะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็ Subscribe ด้วยนะ อย่าลืมไปดูในเพจ Facebook ด้วยนะ โอเคนะ แล้วเจอกันนะครับผม บ๊ายบายครับ